ชื่อว่านิพพานอันบุคคลเห็นได้ยาก ชื่อว่านิพพานอันบุคคลเห็นได้ยาก ไม่มีความน้อมไป เพราะว่านิพพานนั้นเป็นธรรมชาติจริงแท้ อันบุคคลเห็นไม่ได้ง่ายเลย ตัณหาอันบุคคลแทงตลอดแล้ว เพราะรู้อยู่เห็นอยู่ จึงไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี เมื่อปัสสัทธิมี ความน้อมไปย่อมไม่มี เมื่อความน้อมไปไม่มี การมาและการไปย่อมไม่มี เมื่อการมาและการไปไม่มี การจุติและ